แล้วก็โดยเฉพาะอย่างยิ่ง รูปบูชา ที่อยู่ในประพิธีนั้นก็คือ หลวงพ่อพระมหากัสสป คือท่านเป็นเลิศในทางธุดงค์ แล้วก็มีรูปหลวงปู่ปานหลวงพ่อของเรา ที่อยู่ในมณฑลพิธีนี้ที่เราได้กราบไหว้บูชา แล้วเราก็ปฏิบัติบูชาด้วย ในงานการธุดงค์ทุกปี ก็จะตรงกับวัน เฉลิมพระชนมพรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวด้วย ในการอุปสมบทคือการบวชหมู่หรือว่าบวช พราหมณ์บวชชีพราหมณ์ เราก็เป็นการน้อมถวายพระราชกุศล แล้วก็เป็นสิริมงคลแก่ตนเอง ในโอกาสที่จะส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ด้วยเป็นประจำทุกปีนี่เราก็จัดกันมา เป็นปีที่ 22 แล้ว ถ้าเป็นคนก็ เรียกว่าเจริญวัยเป็นผู้หลักผู้ใหญ่แล้ว ดังนั้นการเวลาที่ผ่านมา เนิ่นนานนี้ พวกเราทุกคนทั้งเพื่อนพระภิกษุ สามเณรทุกรูปที่เดินทางมา ต่างวัดมาร่วมกิจกรรมอันสำคัญนี้ หรือญาติโยมที่ เดินทางทั้งในประเทศและที่มาไกลจากต่างประเทศก็ถือว่ากิจกรรมนี้เป็นที่สำคัญในชีวิต ที่เราได้สร้างสมอบรมบุญบารมีเพื่อหวังมรรคผลนิพพาน โดยเฉพาะถ้าเราปรารถนาในชาติปัจจุบันนี้ ก็จะได้มีผลสมหวังเร็วขึ้นเป็นการเร่งรัดบุญบารมีกันจริงๆคือเราได้ทั้งทานศีลและภาวนา ในเช้ามืดวันนี้ก่อนจะถึงเวลาเจริญพระกรรมฐานอย่างที่เราได้เคย นำเรื่องสิ่งละอันพันละน้อยมาเล่าสู่กันฟังในระหว่างรอเวลา ดังนั้น พวกเราทุกคนเรานั่งให้ตรงกับ หมายเลขที่นะที่สมาทานธุดงค์ ก็แถวหน้าก็พระภิกษุสามเณร พราหมณ์ชายแล้วก็พราหมณ์หญิงเป็นลำดับ ส่วนญาติโยมที่ไม่ได้สมาทานธุดงค์ ไม่ได้ลงป่าแต่สมาทานธุดงค์ก็ หาที่นั่งต่อจากนั้นไป แล้วก็ต้องทำเวลาให้ ก่อนที่จะนั่งสมาธิกันในตอนตี 5เพื่อว่าไม่เป็นการรบกวนกัน ก็ส่วนใหญ่ก็เคยมาปฏิบัติ ธุดงค์กันแล้วที่วัดเราก็จะรู้ระเบียบเวลาในตอนเช้ามืดเป็นอย่างดีจนถึงเวลาที่จะใส่บาตร ฉะนั้นการ รักษาระเบียบเวลาเป็นผู้ตรงต่อเวลา รักษาความสะอาดบริเวณสถานที่มีระเบียบอันดีการธุดงค์เข้าวัดนี่มันต้องเร่งรัดทุกเรื่องไม่ใช่ว่าเรื่องเฉพาะ ของทางจิตใจ ทางความเป็นอยู่ทางกายต้องมีระเบียบมีวินัยต้องเข้มแข็งและก็อดทนเป็นประการสำคัญ ฉะนั้นเราไม่ใช่ถือว่าธุดงค์ 100% ต้องเข้าป่าแต่ว่าถือธุดงค์ที่อยู่ ตามที่อยู่ของแต่ละคน แล้วก็ปฏิบัติไปตามละข้อก็ถือว่า เป็นการ ปฏิบัติอยู่ในธุดงควัตรก็ไม่จำเป็นต้องครบทั้ง13ข้อ เราถือแนวทางตามที่เราปฏิบัติได้ก็ถือว่าเราปฏิบัติขัดเกลากิเลสแล้ว ในเช้าวันนี้ก็มีญาติโยมได้ปรารภเรื่อง ที่จะนำสู่ เล่าสู่กันฟังก็มีหลายเรื่องประวัติของ พุทธสาวก เป็นพระเถระก็ดีเป็นพระเถรีก็ดี คือนางภิกษุณี ก็จะได้เล่าสู่กันฟังกันมาหลายเรื่อง ก็ทุกปี20กว่าปีก็ไม่รู้จะเล่าเรื่องอะไร ทีนี้ก็ญาติโยมไปฟังเรื่องของ พระนางพิมพามาก็ปรารภว่า น่าจะนำมาเล่าบ้าง ผู้เล่านี่ก็ หนักใจเหมือนกันเพราะว่าเรื่องของท่านเป็นเรื่องส่วนพระองค์ของพระพุทธเจ้าหรือว่าเรื่องส่วนตัวของ เป็นเรื่องของคนที่มีคู่ที่บำเพ็ญบารมีมาด้วยกันมันเป็นเรื่องที่บางชาติก็ เป็นความรักเป็นความผูกพันเป็นความโศกเศร้า เล่าแล้วก็จิตใจก็อาจจะหดหู่ แต่ว่า ผู้ที่ปรารถนาอยากจะฟังก็บอกว่ามันจะเป็นเรื่องอริยสัจสี่ ถ้านำมาเล่าแล้วเราก็ทำจิตให้ เห็นทุกข์ ให้เห็นความเวียนว่ายตายเกิดโทษของการเวียนว่ายตายเกิดมันก็จะเป็นประโยชน์มากกว่า ฉะนั้นก็เลยตัดสินใจว่าก็เป็นเรื่องส่วนพระองค์ของพระพุทธเจ้าเป็นความรักที่ผูกพันกันมานาน สุดท้าย เมื่อเข้าถึงพระนิพพานคือหมดกิเลส ความรักนั้นก็เป็นความรักที่บริสุทธิ์แล้ว ไม่มีมลทิน ฉะนั้นมันก็จะเป็นตัวอย่างที่ดีสำหรับคนที่ครองคู่ หรือที่เรามีคู่กันมาแต่ละชาติ เป็นคู่รักบ้างคู่ร้างบ้างก็เป็นธรรมดา แต่ว่าน่าจะเป็นอุทาหรณ์ในการนำมาเล่าให้เห็นถึงว่า แม้จะเป็นความรักความผูกพันกันมาแต่ว่าเมื่อถึงเวลาที่บารมีเต็ม ความรักนั้น ก็เป็นความรักแห่งพระนิพพาน เป็นความรักที่ บริสุทธิ์ ดังนั้นถ้าเราศึกษาในสมัยพุทธกาลเราจะเห็นว่า <coughs> นอกจากองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ออกบวชทรงออกบวชพร้อมคู่ พระชายา ก็มีหลายพระองค์ที่เป็นชีวิตคู่ที่ออกบวช อย่างพระมหากัสสป กับพระนางภัททาปิลานีนี่ก็ท่านก็ออกบวชทั้งคู่เหมือนกัน อย่างที่เราทราบประวัติกันแล้ว แล้วมีพระมหากบิน หรือพระมหากปินะเถระ เป็นพระราชาอยู่ต่างเมือง ท่านก็ออกบวชพร้อมกับพระมเหสี แล้วก็มี ท่านวิสาขาอุบาสกไม่ใช่นางวิสาขานะ ท่านวิสาขาอุบาสก ก็ได้พระอนาคามี ตอนหลัง ภรรยาของท่าน ก็เป็นพระอรหันต์เป็นนางภิกษุณีทีหลัง เราจะเห็นว่าชีวิตคู่นั้น เกิดมาพร้อมกันแล้วก็ไม่จำเป็นต้องอยู่ร่วมกัน เมื่อบารมีเต็มก็สามารถที่จะพ้นทุกข์ได้ ฉะนั้นเราจะทำยังไงในชีวิตรักชีวิตคู่ ที่เราก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปเวียนว่ายตายเกิดอีก ต่างก็พึ่งพาซึ่งกันและกันเพื่อที่จะแสวงหาความหลุดพ้นไปในที่สุด ดังตัวอย่างที่จะได้นำมาเล่าของชีวิตของ เรียกว่าเป็นนางแก้ว ของพระโพธิสัตว์ ชาติสุดท้ายที่ พระนางพิมพา มาเกิด อยู่ในกรุงเทวคหะ ท่านเป็น พระราชธิดาของพระเจ้าอสุภพุทธะ พระมารดาทรงพระนามว่าพระนางอมิตาเทวี พระนางนั้นประสูติวันเดียวกับเจ้าชายสิทธัตถะ จึงนับเป็นหนึ่งในสหชาติทั้งเจ็ดของพระพุทธเจ้าซึ่งประกอบด้วยพระนาง แล้วก็มีสหชาติอีกก็คงจะไม่ต้องเล่ารายละเอียด ทรงเกษมสำราญร่วมกันในปราสาทสามฤดู ที่พระพุทธเจ้า พระเจ้าสุทโธทนะทรงสร้างให้ เพื่อหน่วงเหนี่ยวไม่ให้เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชตามคำทำนายของโหราจารย์ สหชาตินี้คือพระนางพิมพาพระอานนท์นายชนะ กาลุทายีอำมาตย์ม้ากันทกะและต้นไม้สีมหาโพธิ์และขุมทรัพย์ทั้งสี่ เมื่อพระชนมายุได้16 พรรษา ตอนนั้นพระนางพิมพาก็มีหลายนามคือ มีชื่อว่ายโสธรา หรือว่ายโสธราพิมพา ทัตทากัจจายกัจจานา เป็นต้น ถึงอย่างไรก็คงไปตามประเพณีที่ได้เคยเป็นเนื้อคู่กันมาก่อน ก็ได้ทรงเข้าพิธีอภิเษกสมรสกับเจ้าชายสิทธัตถะ ต่อมาเมื่อ เจ้าชายสิทธัตถะมีพระชนมายุได้29 พรรษาได้เห็นเทวทูตทั้งสี่ ก็ทรงได้ ออกบวช ในขณะนั้นพระนางพิมพาประสูติพระราชโอรสทรงพระนามว่า เจ้าชายลาหุล พระโพธิสัตว์ในขณะนั้นเห็นทุกข์ ของการเวียนว่ายตายเกิดจึงได้ตัดสินใจเสด็จหนีออกไปบรรพชา เพื่อค้นหาวิธีทำลายภพชาติให้ได้ พระนางพิมพาถึงแม้ว่าพระราชสวามีทรงหนีออกไป บรรพชาแล้วก็อยู่ในพระตำหนักต่อมาอีก3 ปี ในเวลานั้นก็ ต่อมาพระเจ้า สุทโธทนะ เมื่อสวรรคต เจ้าชายมหานามะก็ขึ้นครองราชย์ ในกรุงกบิลพัส ภายหลังเมื่อพระเจ้าเสด็จโปรดแล้ว พระนางพิมพาก็นำ นางกัญญา ทั้ง 1,100 คนออกบรรพชา ในสำนักของ พระน้านางคือพระมหาประชาบดี เมื่อพระนางพิมพาออกบวชแล้วจึงได้ชื่อว่าภัททากัจจานาเถรี พระนางภัททากัจจานาเถรีได้รับกรรมฐานจากพระพุทธเจ้า ไม่นาน15 วันก็บรรลุเป็นอรหัตผลเป็นพระอรหันต์ เนื่องจากพระนางเป็นผู้บำเพ็ญบารมีมานานกว่าพระอัครสาวกและพระสาวกองค์ใด จึงเป็นผู้ช่ำชองในอภิญญาทั้งหลาย ขณะที่พระอรหันต์อื่นๆสามารถระลึกชาติได้เพียงแสนมหากัป แต่พระนางกัจจานาเถรีนั้นมีความคล่องแคล่ว นั่งขัดสมาธิเพียงครั้งเดียวก็สามารถระลึกชาติได้ถึงอสงไขยแสนกัป พระพุทธเจ้าจึงทรงแต่งตั้งให้เป็นเอตทัคคะผู้ทรงอภิญญาใหญ่ พระนาง เสด็จเข้าสู่นิพพานเมื่อมีพระชนมายุได้78 ปี ทรงทำลายชาติ ชรามรณะและสังสารวัฏให้สิ้นสุดลงได้ หลังจากเป็นนางแก้วติดตามเป็นคู่รักคู่บารมีของพระโพธิสัตว์มานานถึงอสงไขยสี่อสงไขยกับเศษมากับเศษแสนมหากัป หลังจาก เจ้าชายสิทธัตถะเสด็จออกบวชและพระนางพิมพาผู้ซึ่งเป็นคู่รักคู่บารมี ติดตามข้ามภพข้ามชาติกันมานานแสนนานมีจิตผูกพัน และมีความรักอันลึกซึ้งต่อพระองค์ ในสมัยที่ยังมีกิเลสอยู่พระนางไม่อาจหักห้ามความรักความอาลัยที่มีแต่เจ้าชายสิทธัตถะได้ จึงในระหว่างที่ เจ้าชายสิทธัตถะออกบวชนั้น ได้คอยติดตามถามข่าวคราว ของพระสวามีอยู่เสมอ แม้ความเชื่อในยุคนั้นการที่หญิงใด ไม่มีสามีหมายถึงว่าถูกทิ้งไปจะถือว่าไม่มีเกียรติ และหญิงนั้นสามารถมีสามีใหม่ได้ แต่พระนางพิมพาก็หาสนใจชายใด อีกเลย พระนางยังคงเฝ้ารอพระสวามีของพระนางเพียงพระองค์เดียว คราวใดที่ได้ยินข่าวว่า พระราชสวามีนุ่งห่มผ้าย้อมฝาด พระนางก็เปลี่ยนชุดทรงมานุ่งผ้าห่มผ้าย้อมฝาดด้วย คราวใดที่พระนางได้ยินข่าวว่า พระราชสวามีทรงบรรทมบนพื้นไม้ พระนางก็บรรทมบนพื้นไม้ด้วย คราวใดที่พระนางได้ยินข่าวว่าเจ้าชายสิทธัตถะทรงอดพระกยาหาร พระนางก็ทรงอดพระกยาหารด้วย ฉะนั้นไม่ว่าจะได้ยินข่าวว่าพระราชสวามีปฏิบัติตนอย่างไร พระนางพิมพาก็ปฏิบัติตนเยี่ยงนั้น เมื่อพระโพธิสัตว์ออกบรรพชาได้6 ปี พระองค์ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และเสด็จไปส่งสั่งสอนพุทธบริษัทอยู่ที่กรุงราชคฤห์ พอย่างเข้าสู่พรรษาที่สอง พระเจ้าสุทโธทนะ ก็ส่งอำมาตย์พร้อมราชบริพารไปทูลเชิญเสด็จพระพุทธเจ้ากลับ เพื่อโปรดที่กรุงกบิลพัส แต่บรรดาอำมาตย์ทั้งหลายกลับไปฟังธรรมและออกบวชเสียทั้งหมด พระเจ้าสุทโธทนะต้องส่งอำมาตย์ไปอีกหลายคณะ จนถึงคณะของท่าน กาลุทายีอำมาตย์ผู้ซึ่งเป็นสหชาติให้ไปทูลเชิญเสด็จ พร้อมกับกำชับว่าอย่างไรก็ต้องอัญเชิญเสด็จพระองค์มาให้ได้ ฉะนั้นบรรดาในการก่อน บรรดาอำมาตย์ที่ออกบวชแล้วล้วนแต่ได้เป็นพระอรหันต์ทั้งสิ้น ก็จึงได้ปล่อยภารกิจที่ได้รับปากว่าไม่ได้ทูลเชิญพระพุทธเจ้าเสด็จตามคำรับสั่งของพระเจ้าสุทโธทนะ ส่วนท่านกาลุทายีอำมาตย์นั้นแม้จะบวชเหมือนคนอื่นๆแต่ก็ไม่ลืมภารกิจ ที่ได้รับมอบหมายมาจึงได้กราบทูลพระพุทธองค์ เรื่องที่พุทธบิดาขออาราธนาให้เสด็จวิวัฒน์กับกรุงกบิลพัส ซึ่งต่อมาพระพุทธเจ้าก็ได้นำพระอรหันต์ขีณาสพจำนวนมาก เสด็จไปโปรดพระประยูรญาติที่นครกุลพัสรู้สึกว่าจะเป็นพรรษาที่7เมื่อพระพุทธเจ้าเสด็จมาพร้อมด้วยกับพระสาวก ขณะออกบิณฑบาตอยู่ใน พระนคร พระนางพิมพาทอดพระเนตรเห็นพระองค์เที่ยวเสด็จบิณฑบาตอยู่ จึงไปกราบทูลให้พระเจ้าสุทโธทนะทรงทราบ พระเจ้าสุทโธทนะจึงนิมนต์พระองค์ให้มารับประทานอาหารในพระราชวัง วันแรกพระพุทธเจ้าได้แสดงธรรมโปรดพุทธบิดาและพระประยุรญาติทั้งหลาย ในกรุงกบิลพัสที่พร้อมใจกันมาเฝ้ารับฟังธรรม ยกเว้นแต่เพียงพระนางพิมพา และเหล่านางสนมกัญญาที่เก็บตัวอยู่ในตำหนัก ด้วยความรู้สึกทั้งรักและน้อยพระทัยว่า พระพุทธองค์เสด็จกลับมาแล้ว ก็ควรเสด็จมาหาพระนางที่เฝ้ารอคอยอยู่นานถึง 7-8 ปี พอวันที่สอง เมื่อพระพุทธเจ้ารับภัตตาหารในพระราชวังเสร็จแล้ว พระองค์จึงเสด็จไปโปรดพระนางพิมพาในพระตำหนัก นี่เป็นการพบในครั้งแรก เมื่อพระนางพิมพาได้พบกับพระพุทธองค์ พระนางก็เข้ามากอดพระบาทร่ำไห้ร่ำพันอย่างน่าสงสาร แต่พระพุทธองค์ก็ทรงแสดงพระธรรมเทศนา ให้พระนางดำรงสติไว้ได้ เมื่อพระพุทธเจ้าทรงเทศนาโปรดพระประยุรญาติดังนี้และพระนางพิมพา ก็รับสั่งให้ลาหุลราชโอรส ตามเสด็จพระพุทธเจ้าเพื่อทูลขอราชสมบัติ พระพุทธเจ้าจึงทรง ตรัสให้สติ และก็ ทรงบรรพชา พระราหุลเป็นสามเณร แล้วให้เสด็จติดตามพระองค์ไปด้วย ฉะนั้น นอกจาก เสีย พระสวามีไปแล้วก็ยังเสีย พระราชโอรสไปอีกด้วยเป็นความทุกข์ที่เกิดขึ้น นี่เป็นการสรุปเหตุการณ์ ตั้งแต่เบื้องต้น จนเบื้องปลาย ให้เข้าใจกันไว้ก่อน ก่อนที่จะเข้าไปสู่รายละเอียด ของการเบื้องต้น ที่จะเล่า เป็นตอนตอนไปในระหว่าง ที่ปฏิบัติธุดงควัตรอยู่นี้ ซึ่งจะไปได้แค่ไหน ก็แล้วแต่จังหวะเวลา แต่ว่าขอให้ทุกท่านได้ตั้งสติสดับฟัง เรื่องราวของท่านไปด้วย ความเข้าใจ แล้วคิดตามไปด้วยก็จะเป็นการดี ว่าท่านเป็นบุคคลตัวอย่าง เป็นนางแก้วคู่พระทัย ท่านสั่งสมบุญบารมีไว้อย่างไร ถึงได้ เป็นผู้เลิศในทาง อภิญญาใหญ่ เป็นผู้มีฤทธิ์มากและลึกชาติได้มากมาย แล้วท่านก็จะได้ นำเรื่องส่วนพระองค์ มาเล่าสู่กันฟังว่า เรื่องนี้นี่ท่าน ได้ตั้งความปรารถนาไว้ เมื่อพระพุทธเจ้าผ่านมาแล้วตั้ง 28 พระองค์ ในสมัยสมเด็จพระพุทธทีปังกร ซึ่งเป็นสมัยเดียวกับที่พระพุทธเจ้าเริ่มปรารถนาพุทธภูมิ ท่านคงจะจำได้ในประวัติว่าสมัยนั้นพระพุทธเจ้า เป็นท่านสุเมธดาบส คงจะจำได้ ทีนี้ส่วนใหญ่เราก็จะได้ฟังเรื่องราวของพุทธองค์ เราน่าจะนำเรื่อง ของท่าน ที่เป็นคู่ พระทัยของท่านมาเล่าสู่กันฟังบ้าง พระนางพิมพานี่ ท่านในสมัยนั้นได้ตั้งความปรารถนาเป็นพระสาวิกา มาเมื่อสี่อสงไขยล่วงมาแล้ว ในสมัยนั้นพระนางได้เป็นนางเกิดเป็นนางกุมารีนางหนึ่ง ซึ่งเป็นสาวแรกรุ่นโสภา อายุได้ 16 ปี เป็นบุตรีของข้าบดีชาวปัจจันตคาม คือหมู่บ้านบ้านหนึ่ง วันนั้น มี การประกาศว่า ขอให้พวก ชาวบ้านทั้งหลายมาช่วยกัน แผ้วถางทาง เพื่อเป็นการรับเสด็จ สมเด็จพระทีปังกร บรมโลกนาถเจ้า นางนั้นก็มีศรัทธา มาร่วมถากถางทางกับชาวบ้านปัญจตคามทั้งหลายด้วย ครั้นได้ เห็น ท่านสุเมธฤาษีผู้มีฤทธิ์ออกมาจากป่าใหญ่ นั่นได้เป็นการพบเป็นครั้งแรกหรือชาติต่อก่อนนั้นก็ไม่ทราบได้ แต่ว่าในชาตินี้ได้เห็นเป็นครั้งแรกก็ให้มีความแปลกประหลาดใจเป็นอันมาก การต่อมาเมื่อเห็นมหาชนพากัน แกล้งชี้มือบอกฤาษี ผู้ขออนุญาตให้ไปทำทางณบริเวณที่เต็มไปด้วยโคลนเลน ซึ่งเป็นสถานที่ ทำยาก ที่จะเตรียมทำยากตรงนั้นเป็นโคลนเลน แต่ ท่านสุเมธดาบสหรือฤาษีครับสุเมธฤาษีอันเดียวกัน ผู้มีฤทธิ์ก็รับทำจำยอมแต่โดยดี คือไอ้ที่ตรงไหนที่เป็นเลนเป็นโคลนตมก็แกล้งบอกให้ฤาษีไปทำนะ สรุปโดยง่าย ชาวบ้านเขามอบให้ท่านทำ ท่านก็รับทำ โดยดี เวลานั้น กุมารี มีนามว่าสุมิตานะ สุมิตากุมารีนี่เห็นเช่นนั้นก็มีความเห็นใจและสงสารท่านฤาษี นี่ความรักเกิดขึ้นตรงนี้แหละ ความเห็นใจสงสาร จึงช่วยแผ้วถางทางและขนดิน จากที่อื่นมาถมในที่นั้นด้วยใจภักดีแล้วก็คอยชำเลืองดู ร่างฤาษีผู้ศักดิ์สิทธิ์มีฤทธิ์เหาะเหินเดินอากาศได้อยู่ไปมา แต่พอได้เสวนาการพระพุทธฎีกา ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทีปังกรบรมศาสดาทรงประกาศแก่ปวงมหาชนว่า ฤาสุเมธฤาษีจะได้ตรัสรู้เป็นพระเจ้าพระองค์หนึ่งในอนาคตกาลอีกนานนักหนา สุมิตากุมารีก็บังเกิดความยินดีปรีดา รีบวิ่งไปแสวงหาดอกไม้ได้ดอกบัวสดใหม่มา8 ดอก แล้วจึงซบกายถวายบังคมลงตรงเบื้องพระพักกระทำการสักการบูชาสมเด็จพระทีปังกร กล่าววาจาตั้งปฏิภาณความประสงค์ ตามความประสาใจของนางในขณะนั้นว่า ข้าแต่พระองค์ผู้ทรงคุณประเสริฐ ด้วยเดชาอานิสงส์ที่ข้าพระบาทได้กระทำสักการบูชา แก่สมเด็จพระพุทธเจ้าในกาลบัดนี้ ขอให้สุเมธดาบสจงเป็นสามีของข้าพระบาทสมใจปรารถนาในกาลภายภาคหน้าด้วยเถิด ข้าแด่พระองค์ผู้ทรง พระคุณอันประเสริฐบุญกุศลใดๆอันเกิดจาก พลีกำลังกายถากถางทางเพื่อเสด็จพระพุทธดำเนินในครั้งนี้ก็ดี และบุญกุศลที่ได้ถวายสักการะบูชา ด้วยดอกอุบลอันงามนี้ก็ดีขอให้ สุเมธ ดาบสนี้จงได้เป็นสามีร่วมรักแห่งข้าพระบาทผู้มีวาสนาน้อยในอนาคตด้วยเถิด นี่เป็นความตั้งใจปรารถนายังไม่ได้ปรารถนาพระนิพพานนะ ปรารถนามีสามีก่อน พอดีก็ เวลาก็เหลือ5 นาทีถึงจะ เวลาที่จะเจริญกรรมฐานก็คงจะได้เอานำเรื่องนี้ ไปเล่าสู่กันฟังในวันพรุ่งนี้ ก็คงจะนำมา ถึงการได้พบพระพุทธเจ้า พบ พระพุทธทีปังกรเมื่อสี่อสงไขยที่แล้วมาก่อน